อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ ในซีซั่นนี้กันแล้วก็ต้องบอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยเริ่มโหดขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่เหมือนทาง dev เนี่ยเขาจะปล่อยให้เราเนาะมาประมาณสองซีซั่นได้นะคะ ที่แบบรู้สึกว่าเออผ่านง่ายกว่าปกตินะคะ เอาล่ะทุกคนวันนี้เซก็จะไปพาทุกคนไปทัวร์กันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะว่ามี wave ไหนที่ยากบ้างนะคะของเซฟเนี่ยถึงแม้จะไม่จบหกสิบนะคะแต่ก็จะพยายามจน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็จะได้ไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าเออใช้ทีมไหนบ้างนะคะ ตอนนี้ทีมไหนที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมกันบ้างนะคะสำหรับการลงในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลย โอเคค่ะ ก็มาสู่นะคะในส่วนของ wave ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เซฟรู้สึกว่า wave นี้มันเริ่มยากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ ท็อปปิ้งอาจจะไม่ได้อึดมากเนาะทีมหนึ่งอาจจะไม่ไหวนะคะเซฟก็เลยจะใช้เป็นทีมที่มีพ่อดาร์กเนาะมาช่วยนะคะในการสลายโล่พลังชีวิตนะคะ แล้วก็ช่วยทำ damage นั่นเองค่ะ เพราะว่านะคะของเซฟทีมหนึ่งยังไม่ได้ไหวขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเอแคร์เนี่ยตุยง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เพราะว่าพ่อดาวเนาะก็สลายโล่พลังชีวิตให้ได้นะคะ จากนั้นก็เซฟก็ใช้ทีมนี้ไปเรื่อยๆก่อนเลยค่ะ พยายามทำให้เลือดน้อยนะคะ แล้วก็จะไปวนใช้ทีมที่หนึ่งค่ะ โอเค เราเจอกับ อ่าเขาเรียกไงคุกกี้เราทุกคน ซึ่งนะคะเซฟก็เลยเปลี่ยนเป็นทีมที่สองก่อนนะคะ เพราะว่าทีมที่หนึ่งเนี่ยอ่ะโดน damage อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็อาศัยที่แบบแวมไพร์นะคะ คอยช่วยกัดให้เนาะ แต่ว่าอันนี้ข้อเสียค่ะคือพอเซฟเปลี่ยนช้าเนาะหรือแบบไม่ทันใจใช่ไหม แล้วมันจะเสียแวมไพร์ไปเลยที่จริงแวมไพร์สามารถเอาไปกัดบอสตัวอื่นได้นะคะ อันนี้เซฟอาจจะพลาดไปนิดนึงเนาะก็เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนจากทีมสองเป็นทีมห้าสักพักเลยก็ได้นะคะ เวลาเราเจอคุกกี้เนาะหรือถ้าเกิดใครทีมหนึ่งไหวก็ใช้ทีมหนึ่งได้ค่ะ อันนี้นะคะเซฟก็จะใช้ทีมนี้ไปก่อนค่ะเซฟอยาก save ทีมหนึ่งไว้สักนิดหนึ่งนะคะเพราะกลัวน้องจะแบบฮิวฮิวกันไม่ทัน โอเคค่ะ wave นี้ก็สามารถทำ damage นะคะได้เรื่อยๆเลยเนาะทุกคนหรือถ้าเกิดใครนะคะที่แวมไพร์ยังคงมีอยู่เนาะสามารถใช้ทีมตีบอสนะคะก็ได้เช่นกันค่ะ wave ที่สี่สิบห้าเราเจอกับคุกกี้นะคะอัศวินเนาะแล้วก็คุกกี้เจ้าหญิงนะคะเซฟก็ขอใช้ที่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะในการที่แบบเออ skill ไปนะคะลองดูว่าทีมหนึ่งเราไหวไหมนะทุกคนนะคะถ้าเกิดไหวก็ใช้ได้จนจบเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ไหวนะคะให้ลองเปลี่ยนเป็นทีมอื่นแทนนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยเนาะสำหรับการทำ damage นะคะต่อไปด้วยค่ะ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วนะคะก็มาถึงสามตัวนี้แล้วสามตัวนี้นะคะเซลก็ยังใช้ทีมหนึ่งสู้ต่อนะคะพยายามก็ให้ยืนให้ได้นะคะทุกคนสังเกตค่ะว่าเอแคร์เรายืนไหวไหมนะคะตัวของคิมยูนิคอร์นเนี่ยโหยืนสบายอย่างแน่นอนเนาะตัวที่โดน damage หนักเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของน้องแกะนะคะกับเอแคร์ค่ะ นี่นะคะเริ่มขบวนพาเลทนะ wave นี้จะยังไม่ peak ทุกคนมันจะมี wave หนึ่งที่ peak มากๆนะคะเป็นโหเป็น wave ที่เซฟรู้สึกว่าผ่านยากมากๆอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะ โอเคค่ะทีมของเรานะคะกำลังพยายามฮิวขึ้นมาอยู่นะคะอ่าเจอในส่วนของข้าวลายกันแล้วนะคะอันนี้ wave นี้ไม่ไม่ยากมากทุกคน เขาจะยิงใส่ เอ แค นะคะ เอ แค ใช้ skill ไปปึ้งปุ๊บนะคะก็เปลี่ยนเป็นทีมนี้นะคะได้เช่นกันนะทุกคนที่เขาจะเอาไว้แบบว่าตีพวกคุกกี้นะคะที่จริงใช้ทีมหนึ่งต่อได้แล้วทุกคนถ้าเกิดว่าเอ่อเข้าไลน์เนี่ยเขาเรียกไงปิวทันนะคะก็สามารถใช้ทีมเดิมก็ได้เนาะทีมที่หนึ่งนะคะก็ save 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 ไว้เฉยๆ wave นี้ราคายากที่สุดแล้วนะสำหรับเซฟนะคะเซฟก็เลยพยายามใช้ทีมทีมนี้ให้เกือบหมดก่อนทุกคนแล้วก็เปลี่ยนนะคะเป็นทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่งเนี่ยถือว่าวัดใจเลยนะทุกคนถ้าทีมที่หนึ่งไหวนะคะบอกเลยว่าโอเคเราจะไปต่อ wave อื่นได้ค่อนข้างโอเคขึ้นนะคะ เริ่มขบวนพาเลท ไปครับ นี่ลมหมุนมันม่วงนะคะ อ่าเห็นไหมว่าทีมที่หนึ่งของเราเนี่ยถ้าไหวนะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่ไหวก็อาจจะลองดูว่าเฮ้ยใช้ทีมไหนมาทดแทนได้ก่อนนะหรือว่าเฮ้ยใช้วิธีไหนดีในการช่วยผ่านลงนะคะ เซว่าในซีซั่นนี้เนี่ยค่อนข้างยากขึ้นอย่างมากเลยทุกคนเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะปล่อยไหลนะคะจนถึงห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเนาะแบบชิวๆกันเลยนะคะซึ่งรอบนี้เนี่ยโหมอนอึดแล้วก็ถึกทนมากๆเลยนะคะน่าจะเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่กำลังลงในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะทั้งหกสิบ wave ในซีซั่นนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะมันจะนานนิดนึงนะคะ เราต้องตีตัวหลังให้แบบแตกก่อนนะทุกคนไม่งั้นมันจะ summon ขึ้นมาอีกนะคะ ไม่จบไม่สิ้นนะความหวังนี้ก็คืออยู่ที่เอแคนล้วนๆนะคะ โอเค พยายามอย่าให้สมาชิกในทีมตายนะคะ wave นี้เซฟก็จะใช้เป็นทีมที่หนึ่งนะคะ คอยช่วยแปะ debuff ทำ debuff ไปก่อนนะคะ พอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเอแคเราเริ่มปิวแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนทีมเนาะ เอาทีมอื่นนะคะ มาช่วยเราทำ damage กันต่อค่ะ อันนี้เซฟก็จะเลือกเป็นทีมตีไว้นะคะ ที่มาช่วยทำ damage ค่ะ นี่นะคะ มันโดนหมดทุกคนเลย ตึ๊ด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 นะคะ นี่ โอเคค่ะยิงไปเรื่อยๆค่ะยิงไปเรื่อยๆค่ะ รู้แล้วว่าแบบมันลดน้อยแล้วทุกคน แต่ว่าเราสามารถนะคะทำ damage ต่อได้เรื่อยๆได้เลยนะคะ โอเค โอเค เซฟเปลี่ยนที่หนึ่งรอเลยนะคะ ในครั้งนี้ โอเคค่ะ wave นี้เนี่ยมันจะมีการ heal นะคะ การฟื้นฟูของกอบบินบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังมีตัวพายฟักทองอยู่ก็สามารถนำมาช่วยได้นะคะ แต่เซฟเนี่ยจะอาศัยเป็นทีมที่หนึ่งนะคะ คอยแปะ debuff เอาน้องหมากฝรั่งออกก่อนเนาะนอกนั้นก็ค่อยๆทำ damage ไปได้เรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ โอเค skill ไปนะคะ ก็หลักๆเลยคือพยายามทำ damage ต่อเนื่องนะคะ ทุกคนพยายามไม่ให้มีช่องโหว่เยอะจนเกินไปนะคะ เราจะสามารถใช้ทีมที่หนึ่งเนี่ยบุกผ่านนะคะ หรือแบบบุกตะลุยนะคะ ในส่วนของ stage หรือ wave นี้ได้นั่นเองค่ะ wave ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ทุกคนเราอีก เก้า wave เท่านั้นนะคะ ทุกคนถ้าไหว ต้องใช้คำว่าถ้าไหวนะ เพราะว่าเห็นไหมไม่มีความอึดถึกทนนะคะ นี่ก็แบบฟื้นฟูไม่พักเลยจ้านะคะ นี่อ่ะ แล้วก็ skill ไปนะคะ พยายาม skill ไปเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้มันจะนานนะคะ ทุกคน แต่มันก็สามารถนะคะ kill ได้อย่างแน่นอน อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้เวลานานเกินไป สองจุดห้า ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือโอกาสเนาะที่จะคอย heal นะคะ สมาชิกในทีมบางตัวที่โดน damage ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ heal ขึ้นมา พยายาม heal ให้เต็มหลอดให้ได้นะคะ นี่ค่ะ เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วทุกคนนะคะ นี่หมุนหมุนมันม่วง โอเคค่ะ แล้วสองตัวสุดท้ายนะคะทุกคน อ่า ตอนนี้ก็เอแคนะคะ ของเราฮิวขึ้นมาเต็มหลอดแล้วเนาะ น้องแกะก็เกือบเต็มหลอดแล้ว มันม่วงก็เกือบเต็มหลอดแล้วนะคะ โอเคเต็มหลอดละ โอเคค่ะ เราก็จะเจอกับบอสมังกรนะคะ ที่จริงเราใช้ อ่า ทีมนี้เนาะ ทีมที่หนึ่งนะคะ summon มาเรียบร้อยเนาะ คนอย่างนี้เราก็ใช้เป็นทีม ทีมที่สองได้เลยนะคะ เมื่อกี้เลือดมันน้อยไปเนาะ ที่จริงถ้าเกิดเลือดเร็วกว่านี้จะดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ข้อเสียตรงที่ว่าแวมไพร์เซฟตายแล้ว ถ้าแวมไพร์เซฟยังไม่ตายเซฟว่าน่าจะช่วยได้เยอะมากๆเลย ก็เลยถือโอกาสนะให้ลุงซีรอนนะคะ หวดไปเลยทุกคน ที่จริงเราเก็บลุงซีรอนไว้ใช้ wave อื่นจะคุ้มกว่านะคะ เมื่อกี้คือของเซฟจะเสียที่ว่า เอ่อ ทีมตีบอสมันตายกันก่อนเลยนะคะ อ่า อันนี้คือทำ damage นะคะ เหมือน wave นี้จะยืนไม่ไหวนะทุกคน เพราะว่าทีมหนึ่งเซฟเห็นไหมแบบเลือดมันล่อแร่มากๆเลยนะคะ โอเค skill ไปเท่าที่ทำได้ไปก่อน โอ้ ไม่ทัน โอเค skill ไปนะคะ ที่จริงเนี่ยถ้าเกิดใครที่วางแผนมาดีเซฟว่าน่าจะผ่านไปได้อีกนะทุกคน อันนี้คือแบบว่าเซฟไม่ได้วางแผนอะไรมาไว้ แค่แบบว่า เออ มาทัวร์ก่อนนะว่าแบบเจอมอนอะไรที่ยากๆบ้าง ด่านไหน peak ๆบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากคะแนนจบแล้วเนี่ยทุกคนจะว้าวเลยว่าเฮ้ยแสดงว่าคนผ่านมันเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ โอเคเราลุยกันต่อไปที่ wave ที่ห้าสิบสี่นะคะ โอ้โห อันนี้นะคะ เจ้าตูบเค้กนะ ถ้าเกิดใครที่เล่น Summoner War นะคะ จะลักษณะคล้ายกันมากเลยทุกคนที่แบบเราจะเจอ wave ที่เป็นตูบเค้กใช่ไหมเออ ลักษณะภาพแบบนี้เลยนะคะ โอเค ทีมที่หนึ่งเราเนาะไม่ไหวบอกไหวนะคะทุกคนเพราะว่าเจ้าตูบเค้กเข้ามาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าไหวไหม โอ้ทุกคนสังเกตนะคะ buff ไม่ได้โดนแค่หนึ่ง buff เหมือนซีซั่นที่ผ่านๆมาแล้ว เราโดนถึงสอง buff ด้วยกันนะคะสำหรับ wave นี้นะปกติเราจะโดนแบบเออ buff แค่แบบลด cooldown ลดการฟื้นฟูหรือลดพลังต่างๆนานานะคะ อันนี้คือเราโดนถึงสอง buff เลยนะคะ ก็คือเพิ่มความโหดขึ้นมานั่นเองค่ะ ที่จริงเนาะก็การสลายอันนี้นะคะ ถ้ามีพ่อดาร์กอยู่นะ พ่อดาร์กโกโก้จะช่วยสลายโล่พลังชีวิตได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่อันนี้คิดว่าทีมห้ามันไม่มีแล้วเนาะทุกคนมันก็เลยแบบโอเคยัง อาจจะแบบผ่านยากนิดนึง wave ที่ห้าสิบห้านะคะ อาจจะต้องแบบคอยดองทีมห้ามาช่วยเขาเรียกไงมาช่วยทำ damage หรือช่วยแบบสลายโล่พลังชีวิตเนาะในอนาคตนะคะ อันนี้ก็ขอ run แบบไวๆเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะทุกคนโอ้ยผ่านเฉย นะอ่ะดู wave ที่ห้าสิบหกโอเคค่ะ เราก็จะเจอกับน้องหอมของเรานะคะ น้องหัวหอมของเราเอง ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะต้องเป็นทีม อะโฟกาโตไม่ก็เอาคิมคอตเต็ดมาช่วยนะคะ ในการทำให้ไอ้เลือดที่เป็นหลอดๆแบบนี้เนี่ยหายไปก่อนนะคะ โอเค ถือว่าเราก็ได้รู้ถึง wave ห้าสิบหก เลยนะคะ ว่ามีมอนตัวไหนบ้าง หรือถ้าเกิดใครที่แบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ fix fix แค่ว่าให้มันขึ้นมาร์ทหนึ่งเนาะเพื่อที่จะได้เพชรเยอะๆนะคะ ก็ลองเอาทีมที่เซฟใช้ไปลองประยุกต์นะคะ หรือ adapt ให้มันแบบเข้ากับทีมของตัวเราเอง หรือว่าในส่วนของท็อปปิ้งก็ได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยอันดับที่ห้าร้อยสิบเก้านะคะ ณ วันนี้นะทุกคนอาจจะต้องรอดูว่า เฮ้ย เวลามันจะจบซีซั่นเนี่ย เราจะถึงอันดับที่เท่าไหร่นะคะ นี่อันนี้ถือว่าทัวร์ทุกคนมาทัวร์กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมหนึ่งที่เซฟใช้ รอบนี้ทุกอย่างค่อนข้างเหมือนเดิมค่ะ ยกเว้นตัวของ A-Care นะ A-Care ของเซฟนะคะ จากที่ใช้ cool time ล้วนเนี่ยของเซฟด้วยความที่น้องยืนไม่ไหวนะคะ เซฟก็เลยใช้เป็นในส่วนของลดความเสียหายล้วนค่ะ เข้ามาช่วยแทนเลยเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย มันยืนไม่ไหวนะคะเหมือนเหมือนเซฟพยายามลองแล้วแล้วน้องมันยืนไม่ไหวจริงๆก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นเอ่อลดความเสียหายล้วนเพื่อลองดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาล่ะค่ะทีมอื่นก็ประมาณนี้นะคะจะมีทีมตีบอสทีมตีไวนะคะทีมสำรองเนาะหรือทีมพ่อดาโกโก้ที่คอยช่วยนะคะแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะทุกคนเอาไว้แบบว่าทีมคุกกี้มอนนะคะบอสคุกกี้นะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะรอบหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของจัด tier list หรือไม่ต้องรอลุ้นกันเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย